กองทัพปุยฝ้ายชวนสายชิมมาหอบหิ้วความอร่อยในงานลิ้นติดโปรแฟร์หกหก คู่ซี้นักชิมก้องปิยะเสวตพิกุลท็อปดารณีนุชประสุทธนาวินและปุยฝ้ายณัฐพัฒน์วิพัทรเดชตระกูลไม่รอช้าชวนสายชอบสายชิมมาหอบหิ้วความอร่อยมากันเร็วๆหน่อยมาอร่อยกันแบบแฟร์ๆกับที่สุดของมหกรรมอาหารที่สุดของเรื่องข้าวหวานร้านดังร้านเด็ดช็อปชิมฟินตลอดงานพ่อค้าแม่ขายรวมกำลังตั้งมั่นพร้อมกระจายความอร่อยไม่ว่าจะเป็นหอยจ้อปูแม่วันห่อหมกคุณย่า เนื้อทอดนมสดข้าวเกรียบอะไร by เป็กนิวน้ำพริกปลาแว่น by คุณสา อาร์ โอ บี Coffee พริกกับเกลือ by ชุดาภาซงสรีทองลูกชิ้นป่าลูกชิ้นกุ้งมาดามไส้อั่ว เฮียหงีกระเพาะป่าเยาวราชกุยช่ายมหานครข้าวเกรียบเห็ดหอมนายเกาะผลิตภัณฑ์มูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกผลิตภัณฑ์จากโครงการเกษตรอาทิตยาธรยาดมตราชุย by กับแก๊บบางกอกกระซิบพลาดไม่ได้กับที่สุดของโปรโมชั่นที่คุณจะต้องร้องว้าวอิ่มหนำสำราญกันแบบจุกๆลิ้นรัวนัวความอร่อยแน่ๆในงานลิ้นติดโปรแฟร์หกหกณชั้นหนึ่งเซ็นทรัลคอร์ตศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ค่ะ เริ่มอิ่มหนำสำราญกันได้ตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน ถึง หนึ่ง ตุลาคมนี้ จัดหนักจัดเต็มตลอดทั้ง สิบ วันพ่อจ๋าแม่จ๋าพี่จ๋าปักหมุดความอร่อยกันได้ในงานลิ้นติดโปรแฟร์หกหกนะจ๊ะ
ร่วมงานลิ้นติดโปร
ใช่แล้ว คือจริง ๆ แล้วงานเนี้ยเขามีชื่อเสียงโด่งดังมานานมาก เพราะว่าจะเป็นร้านค้า เขาบอกว่ามีมากกว่าร้อยร้านค้า แล้วก็เวลามาที่นี่เนี่ยเขาจะมีเรื่องของโปรโมชั่นด้วย แล้วมีร้านเด็ดร้านดังเยอะมากเลยค่ะแล้วก็วันนี้มาร่วมงานเป็นครั้งแรกนะ
อืม อืม อืม
จริง ๆ แล้วเนี่ยดิฉันตั้งใจว่าดิฉันจะจองบูธเพื่อว่าขายน้ำพริกนะคะ แต่ว่าด้วยความที่มันฮอตมากงานลิ้นติดโปรบูธเต็มค่ะ
อ่า เออแล้วพอวันนี้เราได้มาได้สำรวจหรือยังว่าเฮ้ยมีอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษที่แบบเราต้องติดไม้ติดมือกลับบ้านเลย
ค่ะ อา ไม่ได้แค่สำรวจนะคะ ตอนนี้ยังเผ็ดอยู่เลยนะคะ <laughs> เพิ่งไปสอยไส้กรอกอีสานมากินหลายร้านมากที่อร่อย จะมีร้านหมูทอดที่แบบเขามีมีพริกขี้หนูทอดไปด้วยเป็นเม็ดๆเลยอะแล้วก็มีไส้กรอกอีสานนะคะ
อืม
แล้วก็มีขนมปัง มีถั่ว มีอาหารทุกอย่าง มีกระเพาะปลา เราเล็งไว้เยอะมาก หนูหนูหนูคิดว่าหนูหิวพี่
อ่า
หนูเห็นอะไรหนูก็จะกิน
<laughs>
แล้วก็หนูจะเดินกินแบบให้ได้เยอะที่สุดด้วยวันนี้
อืม
ก็คือเหมือนมาครบแล้วจบที่นี่นะอาหารคาวอาหารหวานเลย
ใช่เอ่อตรงนี้นะคะไม่ได้มีแค่อาหารคาวนะทุกคนก็จะมีอาหารหวานมีผลไม้ มีน้ำดื่ม มีเอ่อของใช้ก็มียาสีฟันก็ยังมี
อืม
วิตามินก็มีคอลลาเจนก็มีคือเขารวบตึงมาแล้วค่ะ
อืม อ่าแล้วส่วนตัวปกติแล้วเราเป็นคนชอบทานอาหารแนวไหนภาคไหนอะไรยังไงบ้าง
อ๋อโดยโดยปกติฝ้ายเป็นคนชอบทานอาหารไทย
อืม
ไม่จำกัดภาคขอแค่ว่าเรากินแล้วเรารู้สึกว่ามันถูกปากแต่ว่าโดยส่วนตัวเป็นคนชอบกินอาหารรสจัดเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เผ็ดอะไรที่รสชาติแรงๆนี่จะดิ่งก่อนเลยค่ะแต่ในที่สุดแล้วคือกินทุกอย่างเพราะว่าขนมก็กินหนูกินไม่เลือกพี่
อืม อ่า
กินไม่หยุด
พอเรารสจัดก็เลยต้องเป็นแม่ค้าขายน้ำพริก
ใช่ด้วยความที่ชอบกินรสจัดขอบคุณมากค่ะพี่เออก็เลยเป็นแม่ค้าขายน้ำพริกนะคะ ชื่อแบรนด์ว่าปุยแสบปากนะคะ จริง ๆ แล้วต้องใช้คำว่าเป็นน้ำพริกของคศนี้นะคะ ใครยังไม่เคยกินก็เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
เออ มันเป็นน้ำพริกอะไรยังไงคะ?
อ่าจริงๆแล้วฝ้ายก็จะทำตัวแรกจะเป็นน้ำพริกหมูสับตามด้วยน้ำพริกปลาย่างแล้วก็มีน้ำพริกเผากุ้งหรือน้ำพริกเผาอีปุยนะคะแล้วก็จะมีน้ำพริกเห็ดหอมมังสวิรัติตอนนี้จะมีสี่ตัวนี้เป็นหลักแต่จริงๆเนี่ยฝ้ายทำมาเกือบสี่ปีแล้วก็จะมีทั้งเมนูของหวานมีสันคอหมูน้ำผึ้งเราขายออนไลน์ค่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็มีการไปออกบูธด้วยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยน้ำพริกก็คือกระหน่ำมากๆเลยทำให้เราทำไม่ทันหลายๆคนคิดว่าอ้าวทำไมทำไม่ทันเข้ามาทีไรก็หมดคือฝ้ายต้องบอกตรงนี้เลยฝ้ายทำเองจริงๆทุกตัวนะคะ
อืม อืม อืม
วันนี้ก็ทำน้ำพริกค่ะพอทำเสร็จแล้วก็มาร่วมงานที่นี่
อืม
ทำน้ำพริกจนเป็นงูสวัสด์อะทุกคน
อืม
ไม่ได้นอนค่ะ
ค่ะ แล้วเห็นว่าเดี๋ยวฝ้ายจะพาสื่อเดินชมด้วย แนะนำร้านเด็ด
ใช่
ๆ
ใช่ค่ะร้านเด็ดวันนี้ที่จะแนะนำเนี่ยใกล้ๆตาเลยก็จะมีหมูสเต๊ะมังกรทองเราจะพาไปทั้งหมดสี่ร้านที่บอกว่าเจ๋งๆเลยซึ่งทีมงานกระซิบมาแล้วแหละแต่เดี๋ยวจะให้เซอร์ไพรส์นะพี่ๆนะเดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่า
อา อืม ค่ะ ถ้างั้นต้องให้ปุยฝ้ายช่วยฝากงานหน่อย
เนาะ ได้เลยค่ะก็ฝากงานลิ้นติดโปรด้วยนะคะลิ้นติดโปรแฟร์หกหกนะคะคือต้องใช้คำว่ารวบรวมร้านอร่อยเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารของคาวขนมหวานน้ำดื่มหรือของใช้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆท่านมาแล้วติดใจมาแล้วก็มาอีกได้นะคะเพราะว่าของเยอะแยะมากจริงๆนะคะใครที่มาเนี่ยครบจบในที่เดียวเลยนะคะอยากจะให้มาเพราะว่าร้านเนี่ยคัดมาแล้วอร่อยทุกร้านจริงๆ